สวัสดีค่ะพี่น้องขาโอ้ยลงรถมา เครื่องบินกำลังจะลงพอดีเลย สวยงามธรรมชาติ อากาศครึ้มๆอึมทึม ผ่านมา เจอทุ่งสีเหลืองนะคะ คือผักกวางตุ้งที่คนไทยเนาะที่ไปเลาะเก็บมากินนะคะ บางคนรู้จักสวนก็ขอเก็บได้เนาะสำหรับยายจ๋าไม่เก็บนะคะ เพราะบ้านนี้เราไม่รู้จักเขาเนาะ บางทีเขาหว่านแล้วพอปีถัดมา เขาไม่หว่าน มันขึ้นเองตามทุ่งหญ้าที่มันเป็นทุ่งโล่งอันนั้นโอเคเราเก็บได้นะคะ แต่แบบนี้ไม่ได้เลยเนาะ แวะเอาชมความงาม อร่อยเหมือนกินผักกวางตุ้งเรานะคะ เหลืองอลามเลยกำลังจะบานสวยงาม พี่น้อง นี่ ล่องรถไถนะคะ แฉะ เขาฉีดยาเนาะเขาก็ลุยแบบนี้เลย รถไถมือกว้างๆนะคะ อ่า หอมหอมหอมจริงๆกลิ่นนี้เหมือนผักกวางตุ้งเลยนะคะ ท้องทุ่งนาตรงนี้ ธรรมชาติ มีโอกาสที่จะได้เห็นเครื่องบินลงกันด้วยเนาะ สดชื่นมากๆเลย ลองมาแอบเดินเข้าทุ่งกันหน่อยนะ เดินชมสวยความงามเหลืองอลาม อืม ถ้ามีแสงแดดยิ่ง อ่าเขาเรียกว่าทุ่งสีทองเลยนะคะ อันนี้กำลังเป็นช่อที่ยังไม่บานเต็มที่ แล้วเดี๋ยวตามมาดูกันอีกครั้งเนาะ ว่าจะเป็นแบบทุ่งสีทองจริงๆ อันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเหลืองนะคะ สวยงามยอดกำลังกินเลย <laughs> อย่างอุ้ยลงขี้ตม แล้วนะคะ เนี่ยยอดแบบนี้กำลังกินเลยนะคะ ดอกตุมๆเนาะอ่านกินเอาเด้อพี่น้องเด้อเก็บของเขาบ่ได้เด้อ บรรยากาศ อืมกลางท้องไร่ท้องนา เนาะ ทางประเทศนี้นะคะ ยายจ๋าลงขี้ตมเต็มๆ <laughs> อากาศวันนี้เจ็ดองศาครึ้มมาก ครึ้มมากเนาะคนแก่ก็ได้ออกกำลังกายนะคะ ได้ออกกำลังกายสวยงาม ถามว่าอยากเดินเข้าไปในไหมแต่เละนะไม่ได้ไม่ได้เราก็มาอยู่แค่ตรงนี้ละกัน วันนี้วันเสาร์ ที่แปดเมษายนนะคะตอนนี้อากาศ เจ็ดองศา กับบรรยากาศครึ้มๆเย็นเจี๊ยบนะคะ อืมแต่การได้ออกมาข้างนอกมาเห็นความสดชื่นแล้วก็การหอมของ คนไทยเรียกกวางตุ้งอะนะ <laughs> ชื่นใจเอ้ยอยากกินแจ่วปนป่าเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ยยอดแบบนี้เลยเด้อกำลังหากระโปรงยอดใหม่ๆแบบนี้ นี่ของแซ่บเลย แหน่งน้อยๆน้อยๆนะคะ <laughs> แต่เขาฉีดยาแรงนะคะของพวกนี้เอาของเขาไม่ได้เนาะ เป็น ดอกน้ำมันที่นี่เขาเรียกดอกน้ำมันนะคะ ถือว่าปีนี้ เขาปลูกน้อยนะแค่ล็อตเดียว เดี๋ยวต้องโอ้ด้านในเราไปไม่ถึงมันจะมีล็อกนี้นะคะแล้วก็จะมีล็อกข้ามฟาร์มม้าตรงโน้นด้านนู้นก็จะเห็นเหลืองๆนะคะ ถ้าไปเจอแบบว่าเป็นร้อยๆไร่อะมันจะสวยงามมากๆพี่น้องจ๋า ชมบรรยากาศ ความสวยงาม จากสวนฟาร์มเมืองฝรั่งนะคะอันนี้อยู่ติดริมหมู่บ้าน เนาะ เงียบสงบสำหรับวันหยุด อากาศช่วงนี้ยังไปเที่ยวไหนไม่ได้ ยายจ๋าได้ยินเครื่องบิน ได้ยินเครื่องบินมามันจะผ่านมาทางเราไหม มาดูกันนะคะ โอ้เขาลงได้ <laughs> หันไม่ทันก็ลงอีกทางหนึ่ง เอ้ย ถ้ามีแสงแดดอากาศประมาณสิบองศาสิบเอ็ดองศาสิบสององศาเนี่ย พาเด็กๆมาเดินเด็กๆก็จะชอบกันมากๆนะคะกับการได้มาเดินเล่นออกกำลังกายเพราะอยู่ในแต่บ้านอยู่แต่ในบ้านก็จะมีแต่เกมเกมเกมนะคะสำหรับลูกชายยายจ๋าเนาะ ยาดายิ่งเดี๋ยวนี้เขามีหมาแล้ว ป้าเขาก็จะพาออกมาเดินเล่นกับหมาบ่อยๆนะทุ่งสีทองวันนี้ได้ background สวยๆมาฝากพี่น้องทุกคนนะคะอ่าพาเก็บผักกุ่มแล้วก็มาแวะชมทุ่งสีทองนะคะดอกน้ำมันของฝรั่งเนาะไม่รู้มันชื่ออะไรคนไทยบอกกวางตุ้ง <laughs> ที่กินได้นะคะ อ่า มีคนบอกว่าไปซื้อเม็ดได้ยายจ๋าก็ไม่รู้ว่าไปซื้อที่ไหนนะ จริงๆของเขาอร่อยจริงๆนะรสชาติคล้ายกวางตุ้งเราเลยแหละ บอกเลย เดี๋ยวจะถามสามีดูนะฮะ เดี๋ยวจะถามสามีดูว่า เราไปซื้อ ซื้อเม็ดได้ที่ไหน เราก็จะได้เอามาหว่านไว้กินหลังบ้านเนาะเออจริง <laughs> คนไทยนะคะอะไรที่แบบผักกินแล้วมันคล้ายๆของไทยเราอะ่ะ มันก็มีความสุขอืมแล้วยิ่งได้เด็ดใหม่ๆเก็บใหม่ๆนะเพราะไอ้ตัวนี้จริงๆแล้วหาซื้อไม่ได้นะคะ เนาะต้องไปลอย ไปลอยตามทุ่งทุ่งโล่งทุ่งที่เขาเคยหว่านของปีที่แล้วแล้วปีนี้เขาไม่ทันได้หว่านเวลามันขึ้นใหม่ๆก็จะ นั่นเนาะแต่ว่าช่วงนี้ยายจ๋าไม่ค่อยได้ไปเลาะเท่าไหร่ คนเดียวก็ไม่ค่อยกล้าเพราะว่าเดินกับขี้ตมแบบเนี้ยหลังยายจ๋าไม่ค่อยดี หลังยายจ๋าไม่ค่อยดีคอยจะเดี้ยงนะคะ อืมคอยจะเก่งแต่วันนี้ยายจ๋ารัดเอวมานะคะอืมเพราะการที่เราจะมาเก็บกินแบบนี้ถึงแม้จะรู้จักก็ตาม เขาจะห้ามเพราะอะไรเพราะว่าเขาใส่ยาสูงมากๆนะคะพี่น้องคะ ฉีดยาเขาถึงได้งามอวบขนาดนี้เนาะ เวลาเขาพ่นยาแม้กระทั่งบางครั้งยายจ๋ามาเก็บผักขม นะที่อยู่ริมข้างๆเราต้องสังเกตด้วยนะคะพอฝรั่งเห็นนี้ฝรั่งจะฉีดยาให้ฆ่าหมดเลย <laughs> แล้วเขาก็บอกด้วยว่าระวังนะเพราะมันมียานะคะยาที่เขาฉีดผักเนาะ การที่จะเก็บผักขมกิน เราก็ต้องไปหาที่ที่มันเป็นทุ่งที่ว่าทุ่งร้าง ทุ่งร้างหรือว่าเป็นปีนี้เพราะว่าฝรั่งอ่ะเวลาเขา ปลูกอ่าเหมือนปีนี้ตรงนี้ปลูกปลูก ดอกน้ำมันใช่ไหมหลังจากนั้นอีกปีนึงเขาก็จะเป็นปลูกข้าวนะคะมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะเขาจะไม่ทำซ้ำเหมือนกับปรับดินเหมือนบ้านเรานะคะ เนาะเราก็สังเกตตรงนั้นพอถัดมาปีถัดมาพอเขาหว่านข้าวริมริมเบี้ยมันก็จะเหลือขึ้นสับๆอยู่ตอนใหม่ๆที่เขายังไม่ได้ฉีดยาเราก็จะสังเกตได้ เราก็จะไปหลอยเก็บนะคะก็เหมือนกับไปขโมยเขาอะนะพี่น้องเอ้ยกลางทงนะ <laughs> นะแต่ถ้าทุ่งแบบนี้แล้วไม่ได้นะคะขึ้นมาลำมาหล่องเหมือนคล้ายๆกระดำกระดอน เม็ดมันขึ้นเองอย่างนั้นเขาก็ไม่ว่านะคะแต่ว่าจะไปลุยในป่าข้าวเขาเลยเนาะ ป่าทุ่งของเขาเลยไม่ได้นะ ต้องเป็นทุ่งร้าง ทุ่งร้างที่เขาทิ้งไว้ เสียงเครื่องบินมาอีกแล้วพี่น้อง มาดูสิอ๋อเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ นู่นนะคะ มาดูกันใกล้ๆเลย เด็กๆชอบมาตรงนี้นะคะตรงสนามบินเนาะเพื่อ ที่มาชมเครื่องบินลง ผ่านทุ่งสีทอง ก็สวยงาม เพลิดเพลินนะคะกิจกรรมและง่ายใกล้บ้านด้วยเนาะ ลงแล้วลงแล้ว ชนบ้านเข้าไปแล้วนะคะ <laughs> คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ มายืนโมอยู่ข้างส่วนชาวบ้านชาวเมืองเด้อเออบ้านเฮาบ่มีเด้อส่วนเจ้าของบ่มีนะคะ อ่าตามทุ่งไร่ทุ่งนาที่นี่เนาะเขาก็จะมีทางเดินนะคะ ก็จะมีการปั่นจักรยานสำหรับคนแก่เนาะ เดินกลุ่มเสาร์อาทิตย์ก็จะมี ชมรมคนแก่เดิน เล่นแบบเป็นสามกิโลสี่กิโลเพื่อออกกำลังกายเดินเป็นทีมๆนะคะ ในทุ่งไร่กว้างๆแบบนี้เขาก็จะมีทางเดินเนาะ เขาก็จะมีทางเดินให้เพื่อให้คนแก่ออกกำลังกาย นะคะเมื่อก่อนยายจ๋าก็ไปเหมือนกันปั่นจักรยานเดี๋ยวนี้ติดเพื่อนๆพี่น้องทางออนไลน์ นั่งอยู่แต่หน้าจอพี่น้องเอ้ย ออกข้างนอกก็ได้ความสดชื่น แบบนี้นะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณเรื่องราวทุกๆเรื่องราว ขอบคุณทุกๆการติดตามการแชร์กดเลิฟกดไลค์นะคะที่คอยเป็นกำลังใจยายจ๋าค่ะ ลมเย็นจ้อยๆมาแล้ว หนาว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  ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมือนึงจับกล้องนะคะพี่น้องขา <laughs> สดชื่น อากาศเย็นๆ